KTC พากิน อาหารจีนกวางตุ้งฟิวชั่น อร่อยแบบต้องมาซ้ำ ที่ห้องอาหารจีน Dragon โรงแรม Miracle Grand Convention บัตรเครดิต KTC ลด 25% ไม่ต้องใช้คะแนนสำหรับเมนู à la carte เมนูแนะนำมาแล้วต้องสั่ง เป็ดปักกิ่งที่ถูกต้องหนังบางกรอบ แป้งนุ่มซอสดีเนื้อเป็ดเลือกทำได้ 1 เมนู แนะนำเป็ดทอดน้ำปลากรอบหอมเค็มกำลังดีอร่อยกินเพลินมาก บะหมี่ผัดแห้งทะเลซอส XO ผัดเส้นมาแบบกรอบๆหอมกระทะ ซอสเข้มข้นซีฟู้ดสดเด้งจานนี้คือต้องสั่ง ขนมผักกาดผัดซอส XO กรอบนอกนุ่มในซอสหอมเค็มเผ็ดนิดๆปลากระพงนึ่งพริกมะนาวเผ็ดเปรี้ยวแซ่บปลาสดตัวใหญ่เนื้อนุ่มหวาน กุ้งทอดครีมสลัดรังเผือก กุ้งกรอบนอกเด้งในกินกับฟรุตสลัดติ่มซำที่นี่ขึ้นชื่อว่าไส้แน่นแป้งบาง แนะนำเสี่ยวหลงเปาแป้งนุ่มไส้หมูฉ่ำซุปหอมกลมกล่อมขนมจีบกุ้งกระจกไส้แน่น top ด้วยไข่ปลาแซลมอนปลาหิมะนึ่งพริกมะนาวแซ่บถึงเครื่องนุ่มแทบละลายในปากกรรเชียงปูผัดผงกะหรี่เนื้อแน่นหวานซอสหอมเผ็ดนิดๆก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบแป้งบางนุ่มไส้กรอบเด้งกินกับซอสเข้ากันซาลาเปาลาวาไข่เค็มไส้ทะลักเยิ้มๆห้ามพลาด อาหารจีนกวางตุ้งอร่อยฟินพร้อมเบิ้ลทุกเมนู บัตรเครดิต KTC ลด 25%ไม่ต้องใช้คะแนนสำหรับเมนู à la carte วันนี้ถึง 30 กันยายน 68 ที่ห้องอาหารจีน Dragon โรงแรม Miracle Grand Convention